ไม่กล้ากระโดดลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
ขอ Mc-RockLove นะครับ
ไม่เห็นกลัวตายนะเนี่ยดูดิ
ครับ
ไม่เห็นกลัวตายนะเนี่ยไม่กล้ากระโดด
ไม่มี
จับแข็งเนี่ย
ตอบแป๊บนึงนะ เข้ามาแล้วโอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว คือคนแรกอ้าว ทำอะไรอ่ะ คือ
ไม่เสีย
ลง
เป็นสิ ไม่สิ เราอะ
อ้าวไปแล้วเหรอโอ้
ไม่เสียดูดิน้องช้างบ้านสูง
คุณลองเอาดาบนี้ให้ท่านผู้ชมดูสิครับ โอ้
อ๋อ
นี่
ได้
เห็นเอฟเฟกต์บนหัวผมไหมครับนี่อ่ะโอ้โหสวยงาม โอ้ใจร้าย เอฟเฟกต์ใหม่แล้ว แล้วจะไปไหนต่อครับ มีเพลงไหมครับ ไปไหนอะเพื่อนเอาไปฟรีเทมแล้วเหรอ คนเข้ามาผมจะให้ diamond เอ้ยคนที่เข้ามาเป็นคนแรกผมจะให้ diamond 5ชุดนะครับ diamond block 5ชุดนะครับ warp zone warp zone ด้วยโอ้โห
แล้วคนที่ไม่มีเตียง
เรา
ไม่สิน
โอ้ย
ถ้าว่างๆมันชื่อน้ำตกบันไดก็มั่งก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ โอ้โห เปล่า โอ้โหทำไมมันสูงเงี้ย โอ้
ต่อไปคือการกระโดดน้ำเล่น
โอเค
เอาหนึ่งเอาสองเอาสอง
อ้าว วางโปรเทคไม่ได้
ตอนนี้
เออ
ระหว่างขึ้น สร้างโรงแรมห้องละ 500
คิวม็อบ เออไม่ใช่ เออหางข้าวไว้เลย แล้วจะมีไว้เพื่ออะไร
สร้างโรงแรม โรงแรมห้องละ500
พบ ไปไหนหมดอ่ะ ต้องใส่ลืมลมอ่ะกินบอกนะ
เอาละที่บอก
ตอนไหนอ่ะ ไอ้กี่บอก ช็อปไอเทม ซื้อให้เขาดูหน่อยดิ ซื้อให้เขาดูหน่อยดิ ซื้อเลย ซื้อได้ เออซื้ออะไรไม่เข้าเรื่องเนี่ย ไม่ให้ <laughs> มีทำไมจะไม่มี มีอยู่อย่างเดียว มีความว่างเปล่า ผมก็จะขายอันนี้ด้วย GTA ฮ่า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  โอ้โห ปิดเร็วๆ แป๊บ มีสวยงาม อยู่ข้างๆมองไม่เห็นอีก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไร บายอ้าวไปไหนต่อ อ้าว